ได้ประมาณทักอาทิตย์หนึ่งละ อ่า ก็คือก็ให้ซื้อมาสามขีดนะ ตอนแรกตัวเล็กๆเลยนะ ทีนี้มันให้กินใบไม้ไปนะ ผมใส่ใบไม้ไปแบบปิดมิดเลยนะ ท่วมอ่ะ ก็คือ พอเช้าหรือว่า เรากลับมาจากที่ทำงานตอนเย็นอะเราเปิดดูนี่ก็จะเหลือแค่นี้นะ จะเหลือเป็นแค่นี้แหละ ก็หนอนจะปิดตรงนี้เลยนะ จากตัวเล็กๆก็เหมือน ป๊อปคอร์นนะ ก็จะผุขึ้นมานะ อันนี้เมื่อเช้านี้ก็ ให้ชูก้า ให้กระรอก ให้เม่น ก็ลดหายไปเยอะนะ พอกลับมาอีกทีเนี่ย ก็เยอะเหมือนเดิม แต่เมื่อกี้ผมเอามือคนๆนะ ก็จะดูน้อยๆหน่อย แต่เมื่อกี้เต็มหน้าเลย อืม แต่ว่า เขากินอย่างเนี้ย อับเนี่ยมันจะมีความชื้นนะ เขาไม่ค่อยตายกันเลยนะครับ แต่คือ ก็พวกขี้พวกฉี่พวกเยี่ยวเขาอะมันจะเหม็น เหม็น เหม็นเหมือนเยี่ยวอะครับ เหม็นออกเยี่ยวๆอย่างนั้นอะเหม็นมาก ดมเข้าไปปวดหัวเลยเนี่ย มีความชื้นนะ คือ แต่ก่อนผมเคยให้ลำนะ ให้ลำแล้วก็ให้พวกผลไม้อะไรอย่างเนี้ย ก็คือ ขึ้นลานะ ก็ทยอยตายทุกวันเลยจนหมดนะ อันนี้เหม็นมากเลย เหม็น เหม็นเหมือนเยี่ยวอะ ถ้าเกิดได้กินกันนี่เหม็นนะ เหม็นจนแสบจมูกอะนะ อื้อหือ แต่ว่าเดี๋ยวก็เปลี่ยน วันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวดูเปลี่ยนให้เขาดีกว่า มันเหม็นมากเลย เวลาผมอันนี้จะต้องใส่แมสปิดปากทะลุแมสมาเลย เหม็นเหม็นเหม็นมากเลย เหม็นเหม็นแสบจมูกเลย ก็ รอดนะครับ ก็ขนมปังอย่างเนี้ย เราให้นกเราให้กระรอกนะ แล้วทีนี้เขากินไม่หมดเป็นแผ่นนะ แต่มันแข็งนะ ฟาร์มเฮาส์อะไรนะ ก็เราก็เอามาให้เขากินอ่ะ เขาก็เล่นหมดเลยนะ โอ้ยแต่เหม็นมากเลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็คือ อาหารถึงอะใบตำลึง โอ้โห เหม็น แสบมือเลยครับ ขอวางก่อน อือหือ ไม่ไหวอะ วันนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะ <laughs> เหม็นมาก แต่รอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เอาไปทำกันดู อ่า เมื่อวานนี้ผมให้ใบหม่อนกินนะ ก็ใบตำลึงกินสองวัน แล้วก็ก็เมื่อวานเก็บใบหม่อนให้กินนะ ก็ ซัดเรียบนะ ซัดใบหม่อนเรียบนะ ใบตำลึงยังเหลือง ยังเหลือ เหลืออยู่เลยนะ โอเค ก็แสดงว่าเขาชอบกินนะครับ ก็ขนมปังก็เกลี้ยงนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับผม